สวัสดีครับเพื่อนๆ ถามนิดนึง ถ้าคุณอยู่อย่าง กับใครสักคนหนึ่งนะครับ คุณหวาดระแวง คุณไม่ไว้ใจ คุณไม่เชื่อใจเขา คุณว่ามันจะอยู่ด้วยกันอีกนานไหม นะครับ ถ้าคุณฝากความหวังไว้กับใครสักคนหนึ่ง ที่คิดว่าทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น แต่ว่า <laughs> คุณมองแล้วเนี่ย คุณหวาดระแวงเขาอะคุณไม่ไว้ใจ นะครับ คุณไม่ไว้ใจเขาเลยเนี่ย คุณมั่นใจไหมว่า มันจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ผมจะเปรียบเทียบอะไรครับ ในฐานะของประชาชนนะครับ ถามประชาชนคนไทยทุกวันเนี้ย คุณไว้ใจรัฐบาลชุดนี้ไหมครับ เอาถามจริงนะครับ ตอบ มาด้วยหัวใจเลยครับ คุณไว้ใจรัฐบาลชุดนี้ไหม นะครับ เพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ผมจะพูดในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งมีความเป็นห่วงในสถานการณ์บ้านเมือง ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ย มันเป็นของคนไทยทุกคนนะครับ ไม่ได้เป็นของ รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งนะครับ เพราะรัฐบาลก็คือว่า คณะบริหารที่เราเลือกเข้ามาเป็นตัวแทนนะครับ ให้ปกครองบ้านเมืองดูแล ประเทศประชาชนให้มีความสุขชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ ประชาชน แผ่นดินไทย ต้องอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ผมมีความเป็นห่วงว่า การทูตของเราในตอนนี้นะครับ เอาตรงๆนะ รัฐบาลของเราตอนนี้ เฮ้ยเราช้ากว่ากัมพูชาว่ะนี่พูดตามตรงนะ เหมือนกับเราเขาไปเร็วกว่าเรามากนะครับ เอาง่ายๆไอ้ประชุม JBC จบไปเนี่ยนะครับ กัมพูชาเนี่ย มีเอกสารเป็นทางราชการเลยนะครับ ซึ่งไอ้เอกสารพวกนี้มันเป็นทางราชการนะครับ เขามีตาประทับมีอะไรเรียบร้อยเนี่ย มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า ไทยกับกัมพูชาตกลง เห็นชอบเรื่องอะไรครับ เรื่อง ใช้ตารางมาตราส่วน1:200,000 ซึ่งของเราเนี่ย ทุกยุคทุกสมัยเรายืนยันเราไม่ใช้เราใช้1:50,000อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อกัมพูชาออกเอกสารซึ่งมันเป็นทางราชการเลยนะครับ ออกมาแบบนี้ เขาเนี่ยสามารถไปยืนยันต่อนานาชาติได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ย เราเนี่ยใช้เวลาตั้งนานกว่าจะออกมาแก้ข่าวนะครับ ที่สำคัญกระทรวงต่างประเทศเนี่ย แก้ข่าวเมื่อคืนเนี่ย ไม่มีเอกสารทางราชการนะครับโพสต์เป็นแค่ข้อความ ซึ่งมันจะใช้ยืนยันอะไรได้ครับ เราก้าวไม่ทันเขา เขาใช้เอกสารเป็นราชการของเขา ซึ่งถ้าเรา ไม่รู้ว่ากว่าที่เราจะตอบโต้เนี่ยนะครับกลางคืนแล้วเนี่ย เขาส่งไปไหนถึงไหนแล้วนะครับ ว่าการประชุมครั้งเนี้ยเขาอาจจะส่งให้นานาชาติดู ว่าไทยเราเนี่ยตกลงใช้ นะครับใช้แผนที่1:200,000กับร่วมกับเขาไปแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งกว่าเราจะแก้ข่าวเนี่ย มันไปถึงไหนแล้วครับ ผมมีความรู้สึกว่า เราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรเนี่ยแล้วไอ้ไปเนี่ยไปประชุม JBC เนี่ยนะครับ เราก็ยังยืนยันว่า ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยนะครับไม่ได้คุยเรื่องแผนที่ไม่ได้คุยเรื่องไอ้ เรื่องเขาจะส่ง ทวงปราสาทนะครับตามเมืองทมปราสาทตาควายอะไรเนี่ย ไปที่ศาลโลกนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญแล้วเราปล่อยให้เขาคุมเกมนะครับ เราปล่อยให้คุมเกมเขาบอกเขาไม่พูดถึงเรื่องนี้เราก็ตามนะครับเราตามเขาไปเรื่อยๆที่สำคัญเนี่ยนะครับฮุนเซนนะครับ ขออนุญาตนะสมเด็จกันอะ ถ้าไม่เรียกสมเด็จเดี๋ยวเขาจะโกรธเอา <laughs> จะเป็นว่า หรือเราต้องเอาใจเขาเนี่ยนะครับก็เอาง่ายๆนะครับ ท่านฮุนเซนเนี่ยออกมาให้ข่าวทุกวันนะวันนี้ก็ขู่เลยครับ ขู่วันนี้ถ้าไทยไม่เปิดด่านก็จะ ปิดนะครับปิดพรมแดน แล้วก็จะไม่ส่งแล้วก็จะไม่ให้ ไทยส่งสินค้าไปขาย นะครับจะให้แบนสินค้าไทยทั้งหมด เฮ้ยเขาขู่เรารายวันเลยนะครับ สองผู้พ่อลูกเนี่ยนะครับ ฮุนเซนกับลูกชายเขาเนี่ยขู่จะยื่นฟ้องศาลโลกขู่จะต้อง ใช้ แผนที่1:200,000ซึ่ง เราเนี่ยกว่าจะโต้ตอบเขาเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับคิดแล้วคิดอีก ที่ปรากฏว่าทำไมครับตอนนี้เราเป็นรองเขาเหรอครับ เราเป็นเบี้ยล่างเหรอเอาพูดตรงๆนะ ทุกวันเนี้ยผมมองว่า ไทยเหมือนเป็นเบี้ยล่างกัมพูชา เราให้เขาออกมาพูดได้ทุกวันทุกวันทุกวัน เราแทบไม่ได้ตอบโต้ นะครับ มีแต่ฝ่ายทหารเท่านั้นที่ตอบโต้เอาพูดตรงๆนะมีแต่ฝ่ายทหารที่ตอบโต้ สุดท้ายเนี่ย เขาก็ยังขู่เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่คิดจะตอบโต้ไงเราคิดว่าจะอลุ่มอล่วยจะลอมชอมนะครับ คือผมไม่ทราบว่า ตระกูลท่านนายกเนี่ยมีธุรกิจอะไรอยู่ที่นั่นนะครับ แต่ในเมื่อคุณบริหารประเทศคุณไม่ได้บริหารธุรกิจครอบครัวหรือส่วนตัวนะครับ คุณต้องมองประเทศเป็นหลักนะครับ ในการที่เรา บอกว่า เราไม่อยากเสียใช่ไหมครับเราไม่อยากเสีย เศรษฐกิจไปนะครับแต่เราเสียพรมแดนมันคุ้มไหม ไม่คุ้มครับ ถ้าคิดแบบนี้นะ คือ การบริหารประเทศเนี่ย จะบริหารแบบพ่อค้าไม่ได้นะครับ <laughs> คุณต้องบริหารเพื่อมวลรวมนะครับเพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนทั้งประเทศนะครับ ถ้าบอกว่าเรากลัวเสียเรากลัวเสียเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐกิจใครครับ เศรษฐกิจคุณ หรือว่าเศรษฐกิจคนทั้งประเทศมันก็ไม่ใช่นะครับ คือผมมองว่าตอนเนี้ยเราเพลี่ยงพล้ำมากๆเลย การทูตเรา แหมพูดแล้วโมโหการทูตเราโคตรโคตรอ่อนเลย ประเทศไทย การทูตเราตอนเนี้ย มันแย่มากนะครับ เราเนี่ยมีนักการทูตที่ยอดเยี่ยมมาหลายสมัยนะครับ ตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่สมัยล่าอาณานิคมเนี่ยใช่ไหมครับ และการที่5เนี่ยท่านก็ใช้วิธีการทูตที่ปกป้องประเทศเอาไว้ได้ ประเทศอื่นเนี่ยเป็นเมืองขึ้นนะครับ อาณานิคมเนี่ยเป็นของฝรั่งเศสอังกฤษหมดประเทศไทยเขารอดมาได้ เพราะเราใช้การทูตไง สงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เราเนี่ย ถ้าญี่ปุ่นชนะพูดตรงๆนะเราก็ชนะแต่ญี่ปุ่นแพ้เราไม่แพ้ เพราะเรามีนักการทูตอย่างหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะครับ ซึ่ง ใช้วิธีการทางการทูตให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะสงครามเป็นฝ่าย พันธมิตรได้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ยุคนั้นจอมพลป.เราเนี่ยเซ็นนะครับเซ็นรับรองว่าเป็นฝ่ายร่วมกับ ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นแพ้เราไม่แพ้ เพราะเรามีนักการทูตที่ยอดเยี่ยม แต่ตอนเนี้ย นักการทูตเรา ขอจะใช้คำหยาบนะเป็นห่าเลยวะ เฮ้ยคุณปล่อยให้คุณเซนออกมาตะโกนด่าเปล่าๆมาขู่ ฟ้อทุกวันอย่างนี้เหรอเฮ้ยคุณเฮ้ยเขาขู่อย่างนี้เหรอ แล้ว ถ้าพูดตามตรงนะ รัฐบาลนี้ทำยังไงให้คนคิดถึงรัฐบาลทหารได้ ผมเนี่ยไม่สนับสนุนนะเรื่องการ ใช้รัฐประหารอะไรพวกนี้เพราะ มันทำให้ประเทศถอยหลังเข้าคลอง แต่ นะครับ แต่พูดตามตรงนะ มันมีทางเลือกอะไรบ้าง นะครับ คือถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย เราจะอันนี้ไม่ได้พูดชี้นำนะ เราจะยอมเสียดินแดนหรือเสียรัฐบาล นี้นะครับ ตอนนี้ จะทำยังไง นะครับ มันเหมือนกับเราเนี่ย เป็นเบี้ยล่างเขาตลอดอะนะครับ คือจริงๆแล้วนะถ้าเราเด็ดขาดเนี่ยนี่พูดตรงๆไม่ได้ยั่วยุนะ ถ้าเราเด็ดขาดเนี่ยลุกล้ำดินแดนปิดจบลบปุ๊บ คือลบให้อย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับเหมือนคือแสนยานุภาพ กองทัพไทยอ่ะ ผมเชื่อนะว่าชนะได้นะครับ ชนะได้อย่างรวดเร็วด้วย ชนะวันสองวันเนี่ยจบปุ๊บใช่ไหมครับจบปุ๊บยุติสงครามจบ ไม่ใช่เรามายืดเยื้อกันขนาดนี้นะครับ คือ ถ้าคุณอยู่อย่าง คุณคิดมาว่า ถ้าเราอยู่อย่างหวาดระแวงเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะครับ เราเป็นเบี้ยล่างอย่างนี้เหรอ เราจะปล่อยแบบนี้เหรอ ไม่นะ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่า เพลี่ยงพล้ำขึ้นมาเนี่ยใช้ แผนที่1 ต่อ 200,000เนี่ย เราจะเสียเกาะกูดไว้ด้วย ครับเสียดินแดนบางส่วนของเราไปด้วย ซึ่งยอมเหรอครับ ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลคิดอะไรอยู่แต่ฝากไว้นิดนึงนะครับ คุณต้องคำนึงถึงประชาชนให้มากๆ ถึงแผ่นดินนะครับ คุณไม่ใช่ตัวแทนของธุรกิจครอบครัวนะครับ ท่านนายก คุณเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศนะครับ คุณต้องต่อสู้เพื่อคนไทยนะครับ ก็ฝากไว้คิดนะครับ ขอบคุณครับ